สวัสดีค่ะทุกคนค่ะโอ้โหคนไข้ยิ้มรอกล้องแบบนี้เลยนะคะชิลมากๆสำหรับการดูดไขมันเหนียงของเรานะคะทุกคน
ลูกค้าบอกว่าดูดไขมันเหนียงเจ็บจริงๆหรือเปล่าทำไมยิ้มได้
อ่า
นี่ confirm อ่ะมาน้องอ้อมไปฝั่งโน้นเนาะ
ขออนุญาตนะคะทุกคนค่ะ
ก็ เคสเหนียงวันนี้เนาะเตรียม before ยังไม่ทันใช่ไหมอยู่ใน iPad เนาะอยากจะบอกว่าเคสนี้คือใช้เครื่องมือเยอะมากๆเลยที่
ใช่ ค่ะ
เราใช้ในการดูดเหนียงกันนะคะก็จะใช้ทั้งตัว Vaser Smooth ที่ ช่วยในการละลายไขมันให้มิ้วออกไปเนาะแล้วก็
ค่ะ
Micro Air
นี่ด้าน นี้เลย
Micro Air ทำไมอุปกรณ์เยอะมากน่าจะเป็นเคส VIP นะหมอว่าในวันนี้เนาะแล้วก็ทำกระชับเนาะเคสนี้เป็นเคสที่แบบยังเด็กอยู่นะคะเราก็เลยใช้เป็นตัวกระชับแบบตัว
โอ้ ค่ะ ค่ะ
FaceTite นะคะ
อืม
แต่ถ้าใครที่มีความหย่อนคล้อยเยอะนะคะเราก็จะใช้เป็นตัว J Plasma นะคะ
ค่ะ
มาเลย
ขออนุญาต
ใช้พลังงานเยอะๆแบบนี้ไม่ตึงก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะแล้วก็หน้าไม่เรียวก็ไม่รู้จะว่ายังไงอีกอ่ะอุปกรณ์เซต
อ่าค่ะ
sterile ของเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะแบบนี้เลยนะคะ
ว้า ค่ะ
ผู้ช่วยเราต้องอยู่ตรงมุมนี้นะคะผู้ช่วย
อ่า สวัสดีค่ะ
นี่ผู้ช่วยสู้ๆวันนี้เหนื่อยไหม
อ่า
ไม่เหนื่อย หน้าตาดูใสแววตายังสดใสปริ้งๆอยู่เลยนะคะอ่ะโอเคเรามาดูแผลขออนุญาตดูแผลหน่อยค่ะคุณหมอคะทำไมเล็กขนาดนี้อ่ะมา
อ่าแจ่มใสนะคะ ขออนุญาตซูมอ่ะ
ขออนุญาตซูม
อุ้ยตรงไหนคะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
อ่ะคนไข้ยิ้มอีกเห็นเหล็กจัดฟันน่ารักอ่ะคุณหมอตุ้มขาขออนุญาต
<laughs> ตรงไหนนะคะ
นี่นะคะใต้ติ่งหูขอดูหูหน่อยได้ไหมหูอยู่ตรงไหน
อ๋อ อุ้ย
นี่
เล็กนิดเดียว
เล็กนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นแล้วก็ใต้คางเล็กๆเท่านี้เนาะ
อืม
มาก็ KMB Hospital ของเราเนาะก็ยินดีที่จะเนรมิตเหนียงให้เหนียงหายแล้วก็เหนียงกระชับกันนะคะอ่ะโอเคเราก็
ค่ะ อ่า ค่ะ
มาทักทายกันแบบมากันแบบตอนที่เย็นๆแล้วเนาะก็มึนๆนิดหน่อยตอนที่
อ่า ค่ะ
5 โมงเย็นอ่ะไปเราไปเยี่ยมอีกเคสหนึ่งนะคะเคสนี้ก็ให้คุณหมอตุ้มนะทำสวยๆเลยนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ดูชมหน้าคุณหมอก่อน
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ก็ผู้ช่วยก็เยอะแยะมากมายเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใครที่สนใจการดูดไขมันนะคะก็ KMB Hospital ของเราเลย
อ่า โอเคค่ะเดี๋ยวรอติดตามเคสถัดไปเนาะคุณหมอเนาะขอบคุณ
โอเค